ยังอัปลักษณ์แล้วเราล่ะ
น้องๆไม่หมาย
แล้วเราล่ะ
จะเหลือเหรอ
ถึงว่าการที่จะโชว์ลิ้นใต้ลิ้นให้ดูเนี่ยมันไม่
ครับอ๋อมันทำที่ใต้ลิ้น
ใต้ลิ้นคุณตีลองทำเลยครับอี
ทำในใต้ลิ้นใช่ไหม
เห็นป่ะอย่าทำเลย
<laughs>
ไม่ใช่
เราพักพี่ตีไว้ก่อนอย่างงี้
โอเคครับประมาณนี้ครับผม
ก็คือไปทำมาจริงๆนั่นแหละ
เรื่องราวแต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อยครับเพราะว่าเราโตแล้วครับ
ครับ ครับ
แต่ช่วงแรกๆนะคะว่าเจ็บมาก
ทำปุ๊บนะฮะจะบอกว่าทำปุ๊บตอนทำตอนประมาณบ่าย
ครับ
2ครับผม3 ทุ่มขึ้นรถทัวร์ไปลาว ไปเที่ยว
ครับผม ป่ะ
อืม
คือเราตัวไปลาวเราไปนั่งหาอะไรกิน
แล้วแบบแล้วตอนเช้าตื่นมาหนองคายเขาต้องกินนี่เนี่ยฮะต้องกินไข่กระทะครับผมแล้วมันยังกินไม่ได้อะ
แหนมเหนิมอะไรเงี้ย ครับ
มันยังกินไม่ได้
วันแรกมันยังกินไม่ได้ครับผม
ครับผม ไข่กระทะที่บ้านผมเรียกออมเล็ต
ไข่กระทะ
เอา
It's not omelet man
ยา
<laughs> แล้วผมก็แล้วหลังจากนั้นวันหนึ่งก็กินได้ครับก็ปกติดีก็เจ็บอยู่วันเดียวครับผมเพราะว่าแผลในปากก็จะหายเร็วครับ
ครับ ครับ แผลในปากนี่เจ็บวันเดียวแล้วแผลใจ
สังเกตไหมเวลาเราแบบหายใจ
จี๊ดเลยอ่ะ
โอ้หายใจมันนานนะผมต้องให้คนมาดาม
ในจุดนี้จี๊ด
ครับผม
อืม
เอาจริงๆตอนนี้นี่เรียกได้ว่าใจแข็งแรงหรือยัง
มีหรือยังอ่ะ
ร่างกายแข็งแรงครับผม
แล้วใจ
ใจก็แข็งแรงมาก
แข็งแรงแล้ว
แสดงว่าต้องมีคนมาดามแล้วแน่ๆเลย
มันไม่มีครับผมพอดีว่า
ครับผม
อ๋อ
มันยังไม่มีฮะ
ฟื้นด้วยตัวเอง
คืออยากให้มีมากเลยนะแต่ว่ายังไม่มีครับ
นะครับก็แฟนๆนะครับ
ได้ยินแล้วอ่ะ
นะครับก็
ชัดเจน
แต่ว่าไม่ได้ประกาศหาหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับผมนี่ไม่ประกาศ
แต่
ไม่ประกาศเลย
เลย
แค่บอกว่ามันยังไม่มีแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันยังมีไม่ได้ครับผมบอกว่าสมมติเราจีบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ครับผม ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับเอ้ยชอบอ่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราเจอกันอีก2
แต่เองอ่ะ
เดือนนะเพราะคิวเต็ม
เดี๋ยว
จะดีไหมอ่ะ
ผมว่ารักจริงก็ต้องรอได้นะครับรักจริงก็ต้องรอได้ถามว่าวันนี้นะครับแฟนคลับถามว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องนะครับวันนี้เป้จะเรียกว่าใช้คำอย่างนี้เลยนะทำมาหากินอะไร
มันวุ่น โอ้
เออ
ทำมาหากินอะไร
ผมอาจจะมองอนาคตไม่ออกแต่ผมเรียนจบบริหารธุรกิจครับผมแล้วก็ที่บ้านก็มีธุรกิจเล็กๆอยู่ครับผมเชื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
จะทำตรงนั้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นพนักงานบริษัทที่เกี่ยวกับ อะไรก็ได้
ครับเป็นพนักงานบริษัทที่เกี่ยวกับการทอดไข่นะครับไม่เกี่ยวเลย
คือมันอะไรก็ได้คือไม่รู้เลยครับ
<laughs> ไม่เกี่ยว
ว่าชีวิต
บริหารหน้า
จะโตขึ้นมาเป็นยังไงครับผม
ครับผม เรียกได้ว่ายิง10 หา2ก็ดีใจแล้วนะครับวันนี้
ก็ดีแล้ว
นี่แปะแป๊กมากเลยเมื่อกี้ถอกตอกทอดไข่อะไรก็ไม่รู้
ก็พอแล้วสำหรับ พูดได้ชัดเจนมาก
ไม่หรอกเมื่อกี้ผมก็ยิงไปเยอะแป๊กเยอะคุณตีคุณช่วยกันทำงานช่วยทำมาหากินถูก
โกรธแล้ว
ช่วย
ครับ
แล้ว
กันไป
ผมช่วยนะหากินอ่ะ
มา
คำถามถัดไปแก้มใจ
อะไรที่เคยยังไม่เคยทำและอยากทำมากที่สุด
ยังไง
อะไรที่ยังไม่เคยทำ
base jumping ครับผม
นะ
base jumping
เบสจัมปิ้ง
มันคือ
วิ่งกระโดดกลางร่มจากหน้าผาครับผม ผมคิดว่าผมคงอยากจะได้ทำในช่วงนี้แหละครับ
ครับผมร่มนี่คือร่มกันฝน
นี่ถือไว้ไม่ใช่
แล้วก็ลงไปจากหน้าผา
ไม่ใช่เต้
ไม่ใช่เพนกวินแบบแบทแมนไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่
เป็นร่มยังไงครับชูชีพ
เป็นร่มชูชีพครับผมแต่ว่าไม่ได้
ชูชีพ
อ๋อ
เป็นการโดดจากเครื่องบินเป็นการโดดจากหน้าผาครับผมเพราะว่าผมชอบปีนผาอยู่แล้ว
ครับผมคนชอบปีนผา
แล้วผม ใช่ครับแล้วผมไปที่ไร่เลครับไปกำลังแบบนั่งมองหน้าผาอยู่ว่าเอ้ยจะปีนอันไหนดีอยู่ดีมีฝรั่งโดด
ครับ
โดดลงมาแล้วก็ base jumping ครับก็ดึงร่มลงมา
เราไม่กลางพอดี
ไม่
กลางครับผมกลางแล้วก็ลงมาแล้วก็
ลงมาเละเลย
ไม่ใช่นะพี่เป้คนละอย่างละ
ลงมาคนก็เฮ้ครับผมเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
เป
เฮ้ยเจ๋ง้ว่ะ
เจ๋งใช่ไหม
คือมันเจ๋งกว่าการโดดสูงๆเพราะว่า
ครับ
ระยะเวลามันสั้นมากครับผม
อืม
ถ้ามันไม่กลางก็ตายสถาน
ไม่อ๋อ
ครับ
เดียวไม่ต้องห่วงฮะอืม
ชอบแบบเขามีต้องมีท่าไหมครับหรือว่าแบบเดินก็เฮ้ยลงมาเลย
มันต้องมีการเรียนเรียนจริงจังเลยครับผมเชื่ออย่างนั้นฮะเรียนจริงจังครับผม
ต้องมีเรียนด้วย มีท่า
มีท่ามีการเรียนจริงจังครับ
ผมว่า สำหรับเป้นะครับท่าไหนก็ไม่สำคัญเท่า ท่าแก้มได้รักเป้นะครับ
สวัสดีแฟน
แฟนขับอ้วกพุ่งเลยนะครับ
อ๋อ อืม
แฟนเตรียมขับไล่เลยนะครับ
ๆเออ
เสียงโห่เสียงโห่มาเสียงกรี๊ดต่ำของพี่
สวัสดีสวัสดีแฟนๆ
ครับผม
ตีมาแล้ว
สวัสดีแฟนๆชาวจีนทุกคนนะครับผม
ถ้ามีเวลาว่างๆนะครับเป้ชอบทำอะไรมากที่สุดครับ
ก็ตอนนี้ก็ชอบนอนครับผมถ้ามีเวลาว่างๆก็นอนนอนอยู่นะนอนนอน
เก็บพลังงานเนาะอืม
ขนาดชอบนะครับยังเวลาไม่ถึง8 ชั่วโมงเลยนะครับ
ได้เยอะ
แต่ว่าหลักๆเราจะไปปีนเขาครับไปปีนผาจำลองครับ
อืม
แล้วก็มีว่างๆก็จะผา
ที่พัทยาที่ไหน
จะเป็นที่ไหน
จริงครับผม ที่สุขุมวิทครับผมมันมีผาจำลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
สุขุมวิทมี โอ้โห
อืม
อาทิตย์หน้าจะมีงานแข่ง
น่าลองน่าลอง
ครับไหวเลยครับคุณแก้ม
อืมอาทิตย์หน้าจะมีงานแข่ง
อ่า
คุณไหวเหรอ
ยังไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ก็มีเป้ไปบินผาประจำนี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสว่างๆก็จะออกไปปีนผาจริงครับผมอืม
ครับ ครับ
ที่ต่างๆไร่เลไร่เลใช่ครับแต่เป็นครั้งแรกไปแค่ครั้งเดียวเองครับแล้วก็
อย่างที่อย่างไรเลยอย่างไอ้นั้นถือว่าเป็นผาจริงใช่ไหมหรือเปล่า
ไปถึงไร่เลแล้วก็ไปเล่นบิเลนครับผมเป็นเหมือนกับปีนแล้วโดดน้ำอะครับ ที่มันปีนขึ้นไปสูงๆใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าอยู่กลางน้ำเลยนะต้องนั่งเรือแล้วก็ว่ายน้ำเข้าไป
อืม
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปปีนครับผมแล้วปีนขึ้นไปสูงๆแล้วโดดลงมาครับ เป็นวันที่สองที่ไปครับผมเป็นทริป 3-4 วัน
ครับผม ครับ
วันที่สองก็ไปปีนแล้วลงโดดลงมาปุ๊บแล้วก็คอเคล็ดครับ
อืม ครับผม
แล้ว
ถือว่า
คอเคล็ด
ก็เลยไม่ได้ปีนอีกเลยครับผม
ซนมา <laughs> ไม่ถือว่าแบบ
อย่างเป้นี่ชอบปีนผานะครับ
ยังไม่ได้ไป อ่า
ใช่
คุณชอบปีนอะไร ผมนี่ชอบปีนเกลียว
เป็นเกลียวอ่ะ
ความจริงแล้ว
ขี่เหมือนกันเลยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
แค่นะ
ยอมยอมยอมมุกนี้โอเคแต่ความจริงแล้วมันเรียกว่าปีนเขาครับแต่ผมก็ไม่ชอบปีนเขาผมชอบปีนเธอครับ
ว้าว
โอ้ ปีนเธอโอ้
นะอืม
คือคน
จุดนี้
คือแฟนๆชาวจีนอาจจะไม่เข้าใจนะครับดีแล้วครับที่ไม่เข้าใจครับก็
ครับผม
ไม่เข้าใจก็ดีแล้วนะ
สวัสดีนะครับผมแฟนๆชาวจีนทุกคนที่เขาบอกว่า
นี่นะครับมีอันนี้ดีมากเลยนะครับสำหรับแฟนการ์ตูนพันธุ์แท้นะครับนี่ไม่ใช่รายการช่อง9การ์ตูนนะครับชิซุกะมารุโกะใจโกะโดเรมี่อาราเล่เลือกใครคะ
อืม
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับมารุโกะนี่จะทรงยังไงนะครับสั้นๆใช่ไหมบ๊อบบ๊อบ
อาจารย์อาจารย์มีอยากผมมาอย่างเงี้ย
ครับผมใจโกะนี่เป็นน้องใจแอนอีกทีนะครับใจโกะเป็นน้องใจแอนอีกที่เหลือนี่ผมจำไม่ได้นะครับยกป้ายลงไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ชอบใครที่มากที่สุดครับ
นารูโตะครับผม
ซึ่งไม่มีในตัวเลือกนะครับ
<laughs> ซึ่งไม่มีแต่จะเลือกอะทำไมอะ
โอ้โหชอบนารูโตะครับผมเพราะว่านารูโตะเป็นการ์ตูนที่ผมชื่นชอบมาก
อืม
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการความฝันการต่อสู้คือมัน
ที่ว่าไป บุกบนเขาแล้วก็ฆ่าหมีหลังแดงใช่ไหมครับ
นั่นมันอันนั้นมัน
นั่นอะไร
เคี่ยวเงิน
เคี้ยวเคี้ยวเงิน <laughs> ไอ้นั่นมันเคี้ยวเงินเฮ้ยแต่สนุกมากจริงๆแล้วหมาจะไปสู้เลยกับหมีไม่เข้าใจ
อะ อะไรอะ เกิดไม่ทัน อยู่นะ
บอกอายุนะ
แก้ม
เออ
บอกอายุว่า
ตามตรงแก้มเกิดไม่ทันจริง
แต่แก้มทันไหมครับ วายได้รู้จักว่าอีเคียวเงิน
ๆเออ
ไอ้เขี้ยวเงินครับ
สนุกมากไปอ่านซะเป็น
ครับผม
นารูโตะยังแบบพอรู้ที่มีอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอืม
ประวัติศาสตร์ ใช่ครับนินจาคาถาครับผม
นารูโตะรู้จักอ่ะเป็น
อ่ะ
อ่า
ว่าชอบนารูโตะ
โอเค ชอบนารูโตะ
เออตกครับผม
นะครับ
อืมออกแนวพลัง
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาวจีนที่บอกว่าชอบทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ โอ้โห
อืม
แฟนๆชาวไทยด้วยนะครับผม
เชี่ยเชี่ยนะครับเชี่ยเชี่ย
เชียร์เชียร์หนีเชียร์หนีครับผม
เชี่ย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 นี่นะครับมีคนถามว่าถ้ามีโอกาสได้ไปออกรายการนะครับ
พี่เป้ใส่
คนอวดผี
อ่าฮะ
จะไปไหม
ไปไหม
ไม่ไปครับผม
ชัดๆนะครับ
ชัดชัด
ไม่ไปครับผม
ครับผม
เพราะว่า
<laughs> ทำไมเราไปมาแล้วนะลุยมาแล้วเลยเนี่ย
เพราะ เพราะถ้าเกิดตอนนั้นไปถึงผมเป็นคนเต็มที่ไงฮะ
อืม
ครับ
ไปถึงแล้วเขาให้ทำอะไรผมก็ทำแหละ
ครับ
ตอนนั้นมันอาจจะไม่โดนหรอกโดนที่บ้านผมซวยครับผมอยู่คนเดียว
อืม
ครับ
ตัว
<laughs> แล้วผมใส่เป้ใส่ถุงเท้าหรือเปล่าใส่ถุงเท้าครับผมใส่ถุงเท้า ถุงเท้า
ใส่นะครับ
ถุงเท้า
เห็นชัดๆเลย
สั้นๆนะครับ มีแฟนคลับของsanook.com บ้างนะครับขอ3คำนะครับตอนนี้ช่วงแบบนี้
ครับผม
ช่วงแบบสาม
เป็นไงชีวิต
3
คำ
โสด
คำกำลังมา
อ่ะ
เป็นไงชีวิตโสดดีอ๋อขอสามคำ
แรงนะครับ
ขอสามคำก่อน
3คำให้กับแฟนๆสนุกครับสำหรับsanook.com
อืม
กินข้าวด้วย
กิน
ครับ
กินข้าวด้วย
ข้าวด้วยนะครับ
แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผอมเกินไป
เปล่าครับเพราะว่าเป้สั่งข้าวมาแล้วนะครับเมื่อกี้หิวมากนะ
คือ
ไม่ใช่
ครับ
เป็นแบบ
ไม่ใช่ผมทานแล้วครับผมทานแล้ว
จิตใจจิตใจนะจิตใจมันวนเวียนไง
จิตใจอ่ะ มันก็เป็นห่วงแฟนคลับอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
อีกคำหนึ่งนะครับ
คะอืม
ครับผม
กินเยอะหน่อย
กินเยอะหน่อยนะครับเพราะอะไรอ่ะ
ไม่กลัวอ้วน
ไม่กลัวอ้วน
เริ่มหลายคำแล้วค่ะเนี่ย
นะครับ แต่
สวยอยู่แล้ว
นี่
แก้มเลยใช่ไหม อีกแล้ว
พี่ติแกก็พยายามแบบไม่ยอมรับ
<laughs> พยายามยิงไงพยายาม
หายใจ
ไง
ยิงให้
แรง
ครับผมยังไม่พอ
ว่าพอไหม
ทั้งที่นับไปทั้งหมดเมื่อกี้ประมาณ27คำนะครับขอ3คำให้ซะ27
อ่า ก็
27เลยนะครับไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
อ่า พี่เป้ก็ยังแบบ
นะครับ
ครับผม
ครับผม
นึกว่าจะมาอีกสามคำอ่ะ
เออ
เมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่บอกว่าพี่เป้จะตัดผมอีกไหมคะ
อ๋อ เออคงยังไม่ตัดช่วงนี้ครับเพราะว่ามีบทภาพยนตร์แล้วก็ละครที่รออยู่
ครับ ต้องไว้ผมยาวหน่อย
ครับผมต้องไว้ผมยาวครับผมแล้วเขาต้องการให้ยาวถึงตรงนี้ฮะราวนม
ใช่ไหมครับ พูดจริงเหรอ
ไม่จริงครับผม
ก็ต้องถามว่าพูดเพื่อ
ยาวแค่นี้แหละยาวแค่นี้แหละแต่
อ๋อ
ครับผม
ว่าถ้าเกิดเราตัดมันก็จะยาวไม่ทันนี่ครับผม
พูดขนาดนั้นแล้วไม่พูดว่ายาวไปถึงก้นไปเลยละครับ
อืมเขาบอกเหลืออีก3 นาทีนะครับผม
เขาบอกว่าคำถามเด็ดเลยแล้วกันครับ3นาที
อีก3
อ่ะ
ตอนนี้มีคนพิเศษแล้วหรือยังครับ
ชั่วโมง
ยังไม่มีเลยครับ
เอาจริงยังไม่มีใช่ไหมครับ
จริงๆครับผมยังไม่มีครับไม่มีการอิฟอัพไม่มีอะไรเลยครับ
เลยเหรอ
แล้วถ้าเจอคนพิเศษก็ถามว่าเขาอยากจะรู้ว่าเป้เนี่ยจะมีเทคนิคการจีบสาวยังไง
เออผมกำลังคิดอยู่ครับคือเมื่อคืนผมฝันครับ
ครับผม
ผมฝันว่าผมนั่งรถโรงเรียนฮะ
ครับ
แล้วก็
ช่อง5ใช่ไหมครับ
มีเด็กผู้หญิงคนไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่รถโรงเรียน
อันนี้คือไม่ได้มุกอันนี้คือความฝันจริงๆแล้วแบบ
สกูบัสสกูบัส
รัสเซีย
เป็นความฝันที่กุ๊กกิ๊กมากผมไม่เจอความฝันกุ๊กกิ๊กแบบนี้มานานแล้วอะฮะ
ครับ
เหมือนกับแบบว่าแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็แบบถือกล้องมาแล้วแบบว่าเอ้ยไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ประมาณ ครับ
แล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็โทรคุยโทรศัพท์กันเหมือนกับเหมือนจีบกันเลยฮะ
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วพอจะจีบติดก็ตื่นนะ
เป็นผู้หญิงที่ชอบถ่ายรูปไงอ่ะ
ผมเดาได้อย่างหนึ่งฮะชอบคุยโทรศัพท์
อ่ะอันนั้นแน่นอนครับผมเป็นคนกุ๊กกิ๊กอยู่แล้วครับผม
ชอบคุยโทรศัพท์
ชอบ
อืม
กุ๊กกิ๊ก
ออกไปถ่ายรูปด้วย
อ่า
ชอบผู้หญิงถ่ายรูปนี่
ครับ
อืม
เอ๊ะคุ้นๆนะ
เอาละครับ ถ้าใครอยากจะติดตามเป้นะครับ
หาเรื่อง
ติดตามได้จากช่องทางไหนบ้างเป้
<laughs> เออ
ถ้าคนที่อยากจะติดตามเป้ครับ
ตอนนี้ก็เป้อา
มีช่องทางไหนบ้าง
facebook.com นะครับ
ครับ
แล้วก็ search คำว่าเป้อารักษ์เลยครับ PAE เว้นว่าง ARAK เว้นว่าง SLUR ครับผมแต่เดี๋ยวคงจะทำให้มันเป็น
ครับ
URL ที่มัน
สั้นลง
ดูดีกูดูง่ายกว่านี้ครับผมแล้วก็อีกทางหนึ่งก็
ครับผม
Instagram ครับผมเป้เสลอ @เป้เสลอ r 3ตัวครับผมผมจะอัปโหลดรูปบ่อยกว่าฮะ
ครับผมสำหรับ ครับผม ใครที่ใช้ มือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับ Instagram นะครับไม่
อ่า
สวยแก
พร้อมไม่พร้อมนะครับสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนนะครับ Instagram
เออ เออ ก็ลองดูครับเพราะว่าจะพยายามจะอัปเดตตลอดครับผมเหมือนกับว่า
iPhone ครับ อ่า
ผมชอบมันตลกดีฮะ Instagram มันกวนๆครับ
ครับผม ครับ
อืม
แล้วเห็นว่าอัลบั้มเต็มเนี่ยยังไม่มีเหมือนวันที่ว่าจะวางแผงแต่ว่าจะมี
แต่จะมี pre-order
pre-order
Pre-order ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
เออคืออะไรอะยังไงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วด้วย
ขอโทษด้วยครับ
อ้าว
ตอนแรกได้ข่าวว่าจะมี
เออ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่า
ได้ข่าว
timing มันจะเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยเราไม่อยากจะเอาเงินของทุกคนมาเก็บไว้โดยที่มันไม่แน่นอนนะฮะเราก็เลยต้องคืนก่อน
ครับ ครับ ครับ
ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับให้อภัย
แต่ออก
ไม่มี
อยู่แล้ว
แน่ออกแน่
ใครกด <laughs> เออคือแบบจะทำไมอะ
หล่ออ่ะคือหล่อให้อภัยอ่ะ ครับผม
ออกแน่อือฮึ
เวลาอย่างที่บอกเหลือไม่มาก อยากให้โชว์เพลงชิซุกะหน่อยนะครับได้เลยนะครับ
ได้ครับผมเพราะจริงผมโชว์ได้หลายเพลงนะฮะ
ครับผมขอกลองมาเลยแล้วกันครับ
เอ้ยยังไม่มี
อ๋อกีตาร์
ขอแบบกองชุด
กีตาร์
โอ้ยพูดมากแล้วฮะเสียงหมด
เว้น พื้นที่ให้คุณเป้หน่อย
โอ้โหร้องได้ดีมากเลยครับ
ยังอ่ะไม่ไหน
อยาก เดี๋ยวเราช่วยคอรัสไหมซ้อมกันมาซ้อมกันมาเออ
อ่ะซ้อมกันมานะ
จริงมาช่วยนะ
พี่ตี
ช่วยกันนิดนิดนิดหน่อย
อยากให้เรารักกัน เหมือนกับคนสมัยก่อน ผู้คนในตำนานที่ทำให้โลกทั้งโลกร่ำร้อง คิดถึงกันก็เขียนจดหมายกอดคอตายตามกันในการ์ตูนหรือนิยายเพ้อฝัน ฉันอยากจะทำเรื่องพวกนั้นกับเธอ อ่ะหากฉันเป็นโนบิตะ
ฉันจะเป็นชิซุกะ
เป็นชิซุกะ
นั่ง time machine ไปหา เมื่อเวลาโดเรมอนง่วงนอน
ตอนเธอเรียกว่าเรมอน
หากฉันเป็นนกฉัตรชัย
ฉันจะเป็นนกเชนใจ
รักกันท่ามกลางแสงสีเป็นเสน่ห์ของวงการ หากฉันเป็นโรมิโอ
ฉันจะเป็นจูเลียต
ฉันจะเป็นจูเลียต
ไม่แคร์เรื่องของตระกูล แล้วกินยาตายไปด้วยกัน หากฉันเป็นพระราม
ฉันจะเป็นนางสีดา
ยกทัพบุก
ได้เว้ยรอดเว้ยเฮ้ย
ลังกาทูลเธอมาจากยักษา หากฉันเป็นนกเงือกตัวผู้
ฉันจะเป็นนกเงือกตัวเมีย
ฉันเป็นนกงูกับเมีย
รักเดียวใจเดียวตลอดกาลถึงจะตายฉันจะตายตาม โธ่เธอมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน หากเธอคิดอย่างนั้นเราผิดคอร์ดคงไม่ได้เจอกัน โธ่เธอฉันเป็นแค่คนเห็นแก่ตัว แต่ฉันก็แค่กลัวถ้าหากฉันตายทีหลังเธอ หากฉันเป็นsanook.com
อืม
ฉันก็จะเป็นสนุก .com นี่แหละ
หนูกอดจองเนี่ย
ไม่ได้บอกชื่อตัวเอง หากฉันเป็นsanook.com
ฉันจะเป็นตีสนุก .com
มาสัมภาษณ์เป้อารักษ์กัน แล้วชิดแชทกันไปถึงพรุ่งนี้เลย ไม่ต้องจบต้องจบแล้วครับต้องจบอีกไม่นานครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสุดท้ายอยากให้เป้ฝากผลงานของตัวเองตอนนี้ที่มีเลยครับ
ครับ ก็ฝากชิซุกะก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเพลงใหม่ก็จะออกมาครับผมก็จะ
ครับ
ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพลงไหนครับผมแต่ว่าก็เชื่อได้ว่าน่าจะแปลกประหลาดครับเพราะว่าเราปล่อยเพลงรักออกมาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีภาพยนตร์อย่างที่บอกไปนะครับเราก็
ครับ ครับ
จะได้ฟังก็จะได้ชมกันแน่นอนครับผมแล้วก็
กลางปีประมาณกลางปีครับ
ละคร ครับผมแล้วก็
ละครก็ช่วงปลาย
อ่อนก็เดี๋ยว
ปลายหน่อย
อ่ะเต็มตัวกันบทอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีกีตาร์อยู่ในมือผมไม่ค่อยมีสมาธิคุยเลย
ครับ
มันจะเล่นตลอดโอเค
เอ่ม
โอเคยังไงวันนี้
ขอบคุณพี่แอดมากๆครับผมขอบคุณพี่แอดมากๆขอบคุณพี่เล็กคาราบาวมากๆครับผม
ที่สอนให้เป้ชอบกีตาร์นั่นเองนะครับ
อืมเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเตียแก้มแล้วก็สนุกนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป้มากๆเลยนะครับที่มา
ไป ขอบคุณครับครับ
live chat กับเรานะครับแก้มมีอะไรจะฝากไหมครับกับแฟนๆsanook.com ครับ
ก็ครั้งนี้สนุกไปแล้วนะคะกับพี่เป้ครั้งหน้าพลาดไม่ได้เลยวันศุกร์ที่23นะคะ
ครับ
พี่เป้อีกครั้งเหรอ
โอ้ศุกร์ที่ 23นะครับ
อ๋อ
พี่เป้จะมาอีกใช่ไหม
ไปไหน
มากันทุกอาทิตย์เลยทีเดียว
ใช่
ได้ครับผม
เราจะมาพบกับ AB Normal หรือก็ฟองเบียร์นี่
AB Normal AB Normal ฟองเบียร์
เวลาบ่าย 3 โมงถึง4 โมงเย็นนะคะ
ครับกับกิจกรรมที่ชื่อว่า
Extra Love เลยนะ
สักอย่างนั่นแหละ
บายฟองเบียร์
และใครที่อยากจะไปฟังเพลงพวกเขาสดๆนะครับสามารถที่จะไปร่วมสนุกแล้วก็ไปจอยในที่เข้าไปดูรายละเอียดนะครับได้ที่
ใช่
www.sanook.com นะครับด้านบนๆเลยนะครับจะเป็นกิจกรรมนะครับสนุกซัมเมอร์ของเรานะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ศุกร์ที่23นะครับ
ที่ 23ค่ะเจอกันแน่นอน
วันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
า